ลดทันที สองหมื่น บาทกับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัว G ปี สองพันสิบสี่ เกียร์ออโต้ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกดกวงเส็งนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในวันนี้คลิปนี้ค่ะพี่ๆค่ะเกดมาอัปเดตตัวรถเข้าใหม่นะ วันนี้นะคะใครที่กำลังมองหารถนะคะ เครื่องยนต์แบบว่าไม่ใหญ่มากเนาะใช้ในเมืองได้ต่างจังหวัดได้แล้วก็เน้นประหยัดนะคะ body โครงสร้างดีๆเนี่ยและได้เป็นตัวแบรนด์หลักแบรนด์ตลาดนะลองดูรุ่นนี้แบรนด์นี้คลิปนี้ของเกดกันก่อนได้เลยค่ะ และในวันนี้คลิปนี้นะเกดอยู่กับเจ้าคันนี้เลยเป็นรถ Toyota Yaris ค่ะ เครื่อง พันสองร้อย หนึ่งจุดสอง ตัว G ได้เป็นตัวรุ่นท็อปปี สองพันสิบสี่ ตัวเกียร์ระบบออโต้ คันนี้ได้เป็นตัวรถบ้านมือเดียวพี่ๆ รถสวยสภาพดีนะคะ ประวัติเช็คศูนย์เนี่ยทุกอย่างอยู่ครบหมดเลย และได้เป็นตัวรุ่นกุญแจ keyless นะคะ เป็นตัวรุ่นกระปุ่มสตาร์ทพี่ๆค่ะ บอกเลยว่าวันนี้ราคาดีราคาถูกมากๆ จากราคาหน้าป้ายนะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่ต้องเอาไปนะคะ คลิปวิดีโอนี้เปิดตัวรถเข้าใหม่เลยนะคะ อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ถ้าเกิดจัดไฟแนนซ์นะเต็มวงเงินผ่อนคร่าวๆนะคะ ประมาณ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ตลอดสัญญา ใครสนใจนะคะ สามารถยกหูสายตรงมาหาเกตได้ค่ะ ที่ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ หรือว่าเป็นทาง ไลน์ แอด Official ค่ะ ที่ แอท ไซน์ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ อย่าลืมแอดหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาลูกค้าเดี๋ยวเราเริ่มดูกันตั้งแต่ด้านนอกกันก่อนเลยเนาะ ในส่วนของตัวสีนะคะ อาจจะมีพวกสะเก็ดหินบ้าง ตรงนี้เกตฟื้นฟูสภาพรถให้ฟรีนะ แล้วก็มาจากคลิปวิดีโอนี้พี่ๆขาเกตฟรีสปา full detailing ให้ด้วยนะคะ ใครสนใจนะติดต่อเกตได้เลยนะ บ้านเขียวนะคะ แอท ไซน์ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ เนาะ คันนี้บอกเลยว่าสวย อันนี้คือก่อนล้างนะคะ ก่อนล้างก่อนสปาก่อนเก็บรายละเอียดใดๆนะ ไฟด้านหน้าของเขานะคะ จะได้เป็นตัวเลนส์ลูกแก้วแบบนี้ เลนส์ลูกแก้วโปรเจคเตอร์ค่ะพี่ๆขามาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร ถ้าเกิดเป็นตัวเครื่องพันสองเนี่ยก็จะเน้นประหยัดเลย แต่ว่าคันนี้ถ้าเกิดเป็นตัวแบรนด์หลักแบรนด์ตลาดเนาะเขาก็จะได้เป็นตัวเบนซินบล็อกสี่สูบ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ ยังไม่มีการล้างสปาลูกค้าก็จะเห็นได้เลยนะว่าไม่มีคราบไหลเยิ้มของตัวของเหลวแต่อย่างใดนะคะ ห้องเครื่องเนี่ยเดี๋ยวเกดล้างสปาให้ใหม่นะคะ อยู่ในคอร์สของตัว Full Detailing ทั้งหมดนะ ได้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินบล็อกสี่สูบ แก้มซ้ายแก้มขวานะคะ คานด้านหน้าไม่มีการเกิดอุบัติเหตุนะ สติกเกอร์มอกนะคะ ทุกอย่างอยู่ครบ รอยเม็ดอาร์คทุกอย่างชัดเจนค่ะน็อตฝากระโปรงคันนี้ก็ไม่มีการขายใดๆค่ะ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมโรงงาน สติกเกอร์นะคะ เหรียญบาททุกอย่างอยู่ครบนะคะ สติกเกอร์คำเตือนก็อยู่ครบเช่นเดียวกัน อันนี้คือน็อตไม่ขยับรอบคันนะ ภาษีพรบหกเก้าเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวด้านข้างของตัวรถยนต์เนี่ย ชิ้นอื่นนะลูกค้าไม่มีสะเก็ดหินเลย ถือว่าคันนี้สภาพดีนะคะ เจ้าของเก่าดูแลรักษารถดีนะ มาพร้อมกับตัวล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กลายเดิมจากโรงงานนะคะพี่ๆค่ะ มาพร้อมกับตัวซีรีส์ยางที่เป็น หนึ่งแปดห้าทับหกศูนย์ นะคะ อาร์ หนึ่งห้า แม็กสี่วงสี่เส้นไม่คดไม่ดุ้งนะพี่ๆค่ะ แล้วก็ภายในของเขาคันนี้ อันนี้คือก่อนล้างนะคะ ตัวเบาะเนี่ยเบาะแถวสองนะคะ จะสามารถพับได้แบบนี้ พับได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะ ตัวเบาะเนี่ยจะพับแยกเป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ ค่ะ ถ้าเกิดเอาขึ้นเนี่ยลูกค้าก็สามารถนั่งโดยสารได้สบาย หรือว่าเอาลงแบบนี้นะคะ สามารถวางของเทิร์นบนตัวเบาะได้นะคะ ภายในของเขาเนี่ยค่อนข้างกว้างเลย สามารถใช้เป็นตัวรถครอบครัวขนาดเล็กได้ ตัวเบาะเนี่ยจะได้เป็นตัวเบาะนะคะกำมะหยี่โทนสีดำนะคะ เดินด้ายตะเข็บสีส้มๆแบบนี้ มีตัวล็อก ไอโซฟิก ให้ด้วยเนี่ยพี่ๆสามารถไปติดตั้งคาร์ซีทให้ลูกๆได้นะคะ เวลาเดินทางเนาะแล้วก็แผงพวกแผงข้างประตูนะคะเขาจะตกแต่งเป็นตัวโทนสีดำ ร่องรอยการใช้งานน้อยมากเอาจริงนะ แล้วก็มีในส่วนของตัวล็อกนิรภัยนะคะเนี่ยกันเด็กตกด้วยนะคะพวกสติกเกอร์ต่างๆเนี่ยทุกอย่างนะอยู่ครบเดิมๆโรงงานหมดเลย กระจกนะคะ ก็ได้เป็นตัวกระจกเดิมๆโรงงานโตโยต้าทุกบานประตูทุกบานหน้าต่างนะรถปี สิบสี่ตัวสิบสี่ แท้ตรงรุ่นตรงปีนะคะพวกสติกเกอร์นะคะ ในส่วนของตัวสติกเกอร์แผ่นเพจก็อยู่ครบหมดเนาะแล้วก็ไล่ขึ้นไปด้านบนนะคะยางขอบประตูรอยเม็ดอาร์ทุกอย่างชัดเจนเดิมๆจากโรงงาน ไม่มีการสาดสีการพ่นซีลการพ่นซอกเนาะใดๆแน่นอนนะคะระบุในสัญญาซื้อขายกันอย่างชัดเจนด้วย แล้วก็ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ไม่ใช่รถน้ำท่วมนะคะพี่พี่ขาภายในคันนี้เอี่ยมมากแล้วก็พรมหลังคาของเขานะ รุ่นโฉมเนี้ยจะได้เป็นตัวพรมหลังคาโทนสีดำม่านบังแดดก็โทนสีดำแบบนี้พี่ๆภายในคือเอี่ยมเลยร่องรอยการใช้งานน้อยนะคะ พวกคอนโซลนะคะรอยขีดข่วนก็ไม่มีอันนี้คือก่อนล้างถือว่าเอี่ยมมากๆ ตัวนี้จะมีในส่วนตัว Airbag Airbag นะคะจะมีมาให้คู่หน้านะคะ เดิมๆโรงงาน ตัวเครื่องเล่นนะคะ ได้เป็นตัวเครื่องเล่นเดิมโรงงานเช่นเดียวกันนะ เล่น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม นะคะพี่ๆค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวรุ่นนี้จะมาพร้อมกับตัวกุญแจ keyless แบบนี้เลย กุญแจ keyless นะคะ เป็นตัวรุ่นกุญแจ keyless กดปุ่มสตาร์ทรถมือเดียวนะ สภาพดีมากนะคะ ปุ่มสตาร์ทจะอยู่ฝั่งขวามือ และหลังพวงมาลัยนี่เกดเหยียบเบรกปุ๊บแล้วก็กดปุ่มนู้น เครื่องยนต์ติดเครื่องยนต์ทำงานเลยนะไมล์คันนี้นะคะไมล์เพียงแค่หนึ่งแสนห้าหมื่นกับสองกิโลเท่านั้นพี่ๆถือว่าเฉลี่ยต่อปีเนี่ยรถคันนี้ใช้งานน้อยเลย เวลาตัวนี้ลูกค้ากดปุ่มสตาร์ทปุ๊บนะ เครื่องเล่นนะทุกอย่างระบบไฟทุกอย่างก็จะติดแบบนี้นี่นะคะ ตัวเครื่องเล่นนะสามารถควบคุมจากตัวเครื่องเล่นเองก็ได้ หรือว่าควบคุมจากตัวรีโมทตัวพวงมาลัยเนี่ยแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่ารุ่นนี้จะได้เป็นตัวพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction แล้วเรียบร้อยนะคะ มีพอร์ตเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ให้แล้วเรียบร้อย แอร์ภายในตัวรถเย็นฉ่ำมาก แล้วก็แบบว่าไม่มีกลิ่นอับชงอับชื้นภายในตัวรถนะ อันนี้คือก่อนล้างก่อนสปานะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวระบบแอร์ตัวนี้จะได้เป็นตัวแอร์แบบมีหน้าจอก็คือเป็นแอร์ระบบออโต้แล้วเรียบร้อยพี่ๆค่ะนะคะรถสวยมากแล้วก็เกียร์เนี่ยได้เป็นตัวเกียร์ระบบออโต้พวงมาลัยก็สภาพดีนะรอยแบบร่องรอยการใช้งานถือว่าน้อยมากนะคะ รอยถลอกรอยลอกของตัวหนังเนี่ยไม่มีเลยพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กคู่หน้า ระบบไฟฟ้ารอบคันนะ กระจกปรับไฟฟ้าหมดเลยนะคะสี่บานประตูฝั่งคนขับเนี่ยจะเป็นแบบออโต้พี่ๆค่ะแล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยพับเก็บแบบไฟฟ้า และมีมุมมองที่เป็นแบบปรับไฟฟ้าให้ด้วยเช่นเดียวกันนะป่ะเดี๋ยวหนูพาไปดูด้านหลังกันบ้างในส่วนของตัวรุ่นนี้จะได้เป็นตัวเก๋งอีโคคาร์เครื่องพันสองบล็อกสี่สูบแต่ได้เป็นตัวห้าประตู วันนี้เราต้องการบรรทุกของนะก็สามารถเลือกพับเบาะได้นะคะ หรือว่านั่งโดยสารก็บรรทุกของได้เยอะนะเนี่ยขนาดเอาเบาะขึ้นลูกค้าก็สามารถวางของเก็บสัมภาระได้เยอะค่ะกั้นหลังกั้นท้ายนะคะ ทุกอย่างนะอยู่ครบนะไม่ใช้งานน่ะถอดออกแบบเกตได้หรือว่าไว้ที่บ้านก็ได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวสาย belt หน่อย ตัวนี้นะรถปีหนึ่งสี่นะคะ รถปี สองพันสิบสี่จุดสองพันสิบสี่ แท้ตรงรุ่นตรงปีนะคะพี่ๆค่ะหัวน็อตต่างๆนะ ไม่ไขไม่ขยับน็อตฝาท้ายก็ไม่มีการไขใดๆเช่นเดียวกัน กรอบโคมไฟด้านหลังนะคะ กรอบโคมไฟเนี่ยก็ได้เป็นตัวกรอบโคมไฟเดิมจากโรงงานค่ะพี่ๆค่ะนะคะตัวนี้ได้เป็นตัว G นะ หนึ่ง หนึ่งจุดสอง G ปี สองพันสิบสี่ ตัวเกียร์ระบบออโต้เดี๋ยวฝั่งขวามือนะคะพี่พี่ขาด้ามแต่ประตูฝั่งขวามือนะ สามารถใช้ในการล็อกรถได้แล้วก็ปลดล็อกรถได้นะคะ จากตำแหน่งนี้เลย แล้วก็ในส่วนของตัวพวกสติกเกอร์เนี่ยบอกลมยางนะ ตรงนี้ไม่มีรอยออกสีพ่นทับหัวน็อตนะคะซีลซอกแห้งสนิทเหมือนเดิมนะไล่ขึ้นไปด้านบนนะคะยางขอบประตูรอยเบ็ดอาร์ทุกอย่างชัดเจนนะ เดิมๆจากโรงงาน ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้ระบบไฟฟ้ารอบคันอย่างที่เกดแจ้งเลย ภายในเอี่ยมนะคะ ตัวสีรถเนี่ยเดี๋ยวเกดเก็บในส่วนของตัวรายละเอียดให้ กระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยพี่พี่ขารุ่นกระปุกสตาร์ทนะ หนึ่งจุดสอง ตัว G ใครสนใจโปรโมชั่นนะคะ ส่วนลดส่งท้ายปีวันนี้นะคะ อยู่ที่ สองหมื่น บาท หน้าป้ายนะคะ สองห้าเก้า ในคลิปวิดีโอนี้นะเหลือแค่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สนใจนะคะ สามารถยกหูสายตรงมาหาเกดค่ะ ที่ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ หรือว่าเป็นทาง ไลน์ แอด Official ค่ะ ที่ เอส ไอ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ อย่าลืมแอดหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้ค่ะพี่ๆค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เกดด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจค่ะ ให้เกดและก็ทีมงานกวงเส็งค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ